สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมมาแหล่งของแดกในกรุงเทพมหานครเลยนะครับ นานๆจะรีวิวของแดกในกรุงเทพมหานครครับ แถวนี้เขาเรียกซอยมหัดนบนะครับ ซอยมหัดนบเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ นี่วันนี้มากับไอน้องปลานะครับ นี่ เป็นแขกรับเชิญวันนี้นะครับ เราจะมาแดกกันนะครับว่า วันนี้จะมีอะไรน่าแดกมั่งในซอยมหัดนบนี่ ของเก่าแก่ทั้งนั้นเลย นี่ครับ ร้านแรกข้าวมันไก่เบตง เข้าไปลองดู
เอาก็หัวแดง
ก่อนเลย ร้านแรก โอ้ดูกำแพง ออกรายการหลายรายการนะครับ มีประวัติทีเดียวร้านนี้นะครับ มีครัวคุณต๋อยด้วย แล้วก็พวก หนังสือแนะนำอะไรต่างๆเยอะแยะเลยเต็มกำแพงเลย นี่แล้วก็ดูนี่ครับ มาแล้วหนึ่งจาน มีข้าวมันไก่ต้ม กับหมูอบ นะ นี่คือข้าว นะ แดกสิครับ แดก
อ้า
ลองดู เดี๋ยวผมจะลอง จัดให้ดูนะ ลองก่อนเลย ไก่ต้มก่อนอันดับแรก กินเปล่าๆก่อน ก็มีรสชาติแล้วนะ
แซ่บอีหลี
ไก่เปล่าๆก็มีรสชาติแล้ว เขามีน้ำราดมาให้ด้วยนะครับ เหมือนเป็นน้ำซอสอะไรทุกอย่าง ทำให้ไก่มีรสชาติทีเดียว ดูน้ำจิ้ม โอ้ เดี๋ยวกินข้าวก่อนข้าว อร่อยทีเดียว อร่อยนะ น้ำซุปหน่อย ซุปก็เหมือนทั่วไป แต่ว่ามีดีที่ไก่ต้มกับข้าวนะครับ เดี๋ยวผมลองหมูอบหน่อย หมูอบ หมูอบก็รสชาติแปลกเลย หมูอบมันเขาจะมี ผักเหมือนขาหมูอ่ะ สลัดผักกาดดอง ให้ด้วย นี่คือน้ำจิ้มหมูอบ จัดไป ลองดิ
พิเศษสะโพกห่อหนึ่งค่ะ
อ๋อเฮ้ยแดกไม่พูดเลยไง
ก็มันอร่อยไง
ร้านนี้เป็นย่านเก่าอะฮะ ของชาวกรุงเทพมหานคร ก็ถือว่าอร่อยอ่ะผมว่าอร่อยเลยแหละ แล้วเนี่ยเขามีไข่ให้ด้วยเนี่ยไข่
อร่อย อร่อยไม่อร่อยฟังแต่เสียงซูดน้ำ
อ้าว แดกไข่ซะจะได้ไม่พุ่งพูดมาก ไข่ดันนะไข่ดันไก่ สรุปว่าโอเคเลยนะครับร้านนี้ข้าวมันไก่เบตงอร่อยทีเดียว เดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะครับแดกก่อนแล้วเดี๋ยวไปแดกต่อที่อื่นนะครับรอชม ออกจากร้านข้าวมันไก่เบตงนะครับ ก็มาถึงอีกร้านหนึ่ง โอ้โห มีปลาดุกด้วย นี่เป็นร้านส้มตำ วันนี้ยังไม่อยากกิน วันนี้เป็นร้าน สิริพรโภชนา นี่เลย หมูแดงหมูกรอบ อันนี้อะไรอ่ะ
ต้มยำปลาครับ
ต้มยำปลาเอา อ่ะร้านที่สองนะครับ
เสียงดังไปหน่อย
ข้าวหมูแดงสิริพรโภชนาซอยมหันนพ นี่ มีต้มยำด้วย
ไข่ปลาด้วย
ต้มยำไข่ปลา ปลาอะไรวะเนี่ย นี่ปลาเหมือนปลาเก๋าเลย ลองดูก่อน แบบแรกก็คือร้อน <laughs> ต้มยำปลาเก๋า กินเยอะก็รู้แล้วนี่ปลาเก๋าใช่ไหม แล้วก็ หมูแดงหมูกรอบ เนี่ยครับ ให้ดูเขาก็ใส่รวมกันมาเลย หมูแดงหมูกรอบแม่งเป็นจานเดียวกัน ข้าวก็เป็นข้าวหอมธรรมดานะครับนี่น้ำจิ้มดู น้ำราดก่อน ปึ๊บ
เป็นตาแสบ
นี่ใส่ซีอิ๊วหน่อย กับพริก ลองชิมดูสิ ร้านนี้เขาคนเยอะนะครับร้านดัง หมูมีรสชาติมากเลยหมูย่างอ่ะหมูแดงอ่ะ เฮ้ยแดกดิ นั่งทำส้นตีนนะ
ก็นี่ไง
ชวนมาแดกไม่แดกเดี๋ยวด่าเลย
แดก ดูนะคะนี่ ไข่ปลา
ปกติแดกไข่คนใช่ไหม
แซ่บอีหลี
นี่ หมูกรอบหมูกรอบลองหมูกรอบก่อน หมูกรอบนี่มันน้อยนะ เหมือนก็ย่างแบบ เขามีสูตรย่างของเขาอ่ะไม่ใช่แบบย่างส่งเดชอ่ะถ้าย่างส่งเดชมันจะเยิ้มเลย แต่หมูแดงอร่อยนะครับที่นี่หมูแดงอร่อย
แต่เผ็ดไปหน่อย
มา
อันเนี้ยเผ็ดไปหน่อย
มึงสั่งอะไร
นะ
มึงสั่งอะไร
ต้มยำอ่ะไม่ได้สั่ง
อ้าว กูสั่งนะ
เออ
ต้มยำมึงจะไม่ให้เผ็ดแล้วมึงจะแดกทำไมอะไรแดกต้มจืดสิครับ
โอ้
อ่ะอิ่มไป2ร้านแล้วนะครับข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวมันไก่ อันนี้มันเป็นเริ่มอิ่มแล้วอันนี้แดกอย่างอื่นฮะนี่ร้าน
เผือกทอดจ้า
เผือกทอดนี่ทอดกันสดๆ
เผือกทอดตู้ทอดไชเท้าทอดจ้า ร้อนๆเลยนะ
เอาครับ
เอาไหมสักชุดไหมครับ
เอาครับชุดนี่มีอะไรบ้าง
มีเผือกทอดไชเท้าครับ
เผือกทอดเท้า
เต้าหู้
เอาหมดเลยอ่ะ
ได้ครับ
กล่องหนึ่งเท่าไหร่ครับ
50 บาทครับ
50 บาทนี่ทำกันเห็นกลางถนนเลย
ครับร้อนๆเลย
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ไชเท้าครับผสมข้าวโพด
อ๋อไชเท้าผสมข้าวโพดนะครับ อันนี้เผือกขายดีสุดดิ
ใช่ครับ
ทำเยอะ อ่ะมันก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นกรุงเทพมหานครนะครับนี่ตรงนี้ นั่นคือศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ผมเคารพนับถือศาลเจ้าพ่อเสือนะครับทุกปีผมต้องมาไหว้ตอนตรุษจีนนะครับก็สองข้างทางเนี่ยสองฝั่งถนนเนี่ยของแดกเยอะมาก วันนี้ผมกินไม่หมดหรอกแต่เดี๋ยวผมจะ <laughs> ซื้อเป็นของฝากไปลอง รีวิวแล้วเดี๋ยววันหลังผมจะมา แดกร้านอื่นให้ดูอีกนะครับร้านที่ผมยังไม่ได้แดกอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะมาแดกเรื่อยๆให้ดู เอ๊ะร้านนี้ร้านอะไร อะไรอ่ะพี่
ค่ะ
ปอเปี๊ยะเหรอ
ค่ะ
ปอเปี๊ยะกับ
ขนมปังหน้าหม
เอากล่องหนึ่งครับ
ู ได้เลยค่ะ
โอ้โหนี่ทำแบบสูตรโบราณเลยนะเนี่ย ใช่ไหม
<laughs> คุณค่ะ
คุณป้าทำเองป่ะเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
เขาทำใช่ไหม
ของเขา ป้ามารอกินใช่ไหม
มานั่งดูเขา
อ๋อนั่งดูเขาทำ
ทำไม่เป็น
เพลินเหรอ มันเพลินเหรอ
<laughs> เพลินเพลิน
เพลิน <laughs> ว่าง
คนสูงอายุ
ฮะดีครับพี่
<laughs>
นี่ โทษนะ
สูงอายุ
นี่น่ากินทีเดียว
โอ้ขอบคุณมากมากค่ะ
เอาหนึ่งกล่องนะครับ กล่องเท่าไหร่ครับพี่
ปนกันนะคะ
คนกันเลยครับแล้วนี่อะไรครับเนี่ยนี่อะไร
ค่ะ อันนี้เผือกค่ะ
วุ้นเผือกอ่ะเดี๋ยวขอ
ได้ชิมได้เลยค่ะ <chuckles> ผสมด้วยไหมคะ
โอ้ผสมด้วยเลยครับ
ได้
ทอดไม่อมน้ำมันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ <chuckles>
อร่อย จบจากร้าน เมื่อกี้นี้ขนมปังก็เจอร้านอีกร้านหนึ่งเป็นร้านซาลาเปา โอ้โหของแดกเยอะมากครับแดกกันทั้งซอยแดกกันไม่หวั่นไม่ไหวตรงข้ามก็เป็น ร้านกุ้ยช่าย แต่ละร้านนี่มันเหมือนเป็นร้านแบบเจ้าเก่าเจ้าแก่ทั้งนั้นเลยสวัสดีครับ เอาซาลาเปาหน่อยครับ
ค่ะ
มีไส้อะไรบ้างเนี่ย หมูสับหมูแดง
ค่ะ ถั่วดำงาดำเผือกครีมฟักทอง
ผมเอาทุกไส้
ค่ะอย่างละ
อย่างละหนึ่งอย่างละสอง
หนึ่ง อย่างละสองค่ะ
แยกเป็นสองกล่องให้ผม
อ๋อจัดเป็นสองชุดนะคะ
ให้ครับ ร้านนี้ก็ร้านซาลาเปาเสาชิงช้านะครับ ร้านดั้งเดิม
ค่ะที่ออกอากาศคุยขโมงบ่าย 3 โมงนะคะ
อะไรนะอ๋อออกอากาศเป็นร้านออกรายการด้วย คุยกับหมออันนี้รายการหม่อมถนัดแดกนะครับ หัวเราะใหญ่เลย โอ้ร้านดังนะครับร้านดังนะครับอย่าลืมนะครับแถวนี้นี่ของแดกเยอะมากแดกไม่หมดครับวันนี้ ก็เดี๋ยววันหลังผมมาแดกให้ดูใหม่นะครับซอยมหัดนบนะฮะครับแล้วนี่ผมซื้อมาแดกที่รถด้วยทำมาลองชิมดิไหนเผือกทอด เผือกทอดไหนน้ำจิ้มมาน้ำจิ้มมาเผือกทอดเขาก็จะเป็นเอ๊ะนี่เผือกทอดเหรอ เผือกทอด
ใช่มันมีเผือกกับมีรวม
เผือกกับไชเท้าอ่ะนี่น้ำจิ้ม
อันนี้เผือก
กล่องละ50 บาทนะ
อันนี้เผือก
เมื่อกี้เรากินข้าวมันไก่ไปเท่าไหร่
ข้าวมันไก่250
จานละ250
แต่ว่ามันเป็นรวมนะ มันมีรวม
รวมข้าวด้วย รวมน้ำด้วยก็307 บาท แล้วก็ส่วนร้านข้าวหมูแดงอ่ะ ต้มยำ100
อือหือ
หมูแดงหมูกรอบ100 ข้าวอีก25
อือหือ
บาท ของจาน
ข้าวจานละ10
ก็ถือว่า ราคาก็ตามเศรษฐกิจนะครับยุคนี้ โหดไหมก็เทียบกับความอร่อยก็โอเคนะเขาก็ให้เยอะอยู่อย่างต้มยำอย่างเงี้ย
ใช่เยอะมาก
แดกไม่หมดนะครับบอกเลย
นี่เอากลับไปกินที่บ้านด้วยนี่
นี่ กลับไปแดกบ้านอีกตะกะ
ก็มันเยอะ
นี่ก็นี่นะครับ ขนมปังหน้าหมูร้านป้าคนเมื่อสักครู่นี้ที่คุณยายไปนั่งเฝ้า มัน ถามว่าอร่อยไหมก็ธรรมดาไม่ได้ถึงอร่อยมากแต่มันดีตรงที่มันไม่อมน้ำมันนะ ผมชอบเผือกอะ เผือกอร่อย
เคยกินสมัย
เดี๋ยว ขนมปังก็อร่อยนะ
เคยกินสมัยน้อยๆอ่ะ
ตอนแรกๆกินก็เฉยๆ พออยากเข้าปากไปแล้วมั่งเว้ย
เฮ้ยขนมปังกรอบด้วย
มีรสชาติที่มันในหมูอะ มันปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ แต่เผือกของร้านป้าขนมปังอ่ะ ตู้ร้านเผือกทอด ไม่ได้หรอกร้านเผือกทอดแม่งอร่อยกว่าอ่ะเดี๋ยวลองซาลาเปาหน่อยนะ ซาลาเปาให้ลูกละ15 บาทนะครับ
ไม่ใช่
แล้วไส้ส้นตีนอะไรบ้างกูจะรู้ไหมเนี่ยเอาออกไหม ถือ
แป๊บนึงแป๊บ นี่นะคะ
กล่องนี้ก็
สั่งเข้า
105 บาทนะครับกล่องนี้ นี่ไส้ครีมไส้เผือก
นี่อันนี้ไส้เผือก
มันต้องลองไหมนี่ถั่วแดงดูดิ
เอา
นี่มันต้องลองพวกนี้นี่แกะดิแกะดิ เนี่ย ซาลาเปาเนี่ยมันต้องลองพวกไส้ อ๋อนี่อันนี้ถั่วดำไม่เอาเอาใหม่เอาควยหอกหล่นแล้ว ไม่เป็นไรทิ้งไปเลย ถือดีๆได้อีปลาเอ้ยเอาอันนี้ดิ
อะไรอ่ะโทษเขาไอ
นี่หมูแดงหมูแดงหมูแดง
อันนี้เผือก
นี่หมูแดงนี่ซาลาเปาต้องแดก
นี่มันติดอยู่เผือก
พวกนี้หมูแดงหมูสับอะไรพวกนี้ต้องแดกพวกนี้ครับจะได้รู้
มีฟักทองด้วยเหมือนน่าจะเป็นฟักทองเพราะเขามีแต้มแต้มบอกด้วย
แดกไส้มากเลย
อันนี้ไส้ครีม
แป้งไม่แดก เดี๋ยวอ้วน
อืม
เฮ้ยไส้อร่อยเว้ย
แดกแต่ แดกแต่ไส้อ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ นี่หมูสับครับซาลาเปาไส้หมูสับ แป้งไม่แดกเดี๋ยวอ้วน <laughs> แดกกับหมูสับ มีไข่เค็มด้วย ผมว่าโอเคนะ สรุปวันนี้ หมดตังไปเกือบพัน แต่ได้ของกลับบ้านมาเพียบเลย นะครับขอบคุณน้องปานะครับที่มาร่วมรายการ
แต่แป้ง
มาก็มาไม่รู้ทำเหี้ยอะไรมาก็ไม่ค่อยแดกตัวแม่งก็แค่นี้แต่อยากแดกเหลือเกินอยากออกรายการหม่อมถนัดแดกเหลือเกิน
ก็วันนี้มีถ่ายแบบด้วยไงเดี๋ยวพุงออก
วันนี้ไปถ่ายแบบครับเดี๋ยวผมไปถ่ายแบบให้เขา ก็มีน้องนางแบบอีกหลายคนนะครับที่เสียใจด้วยที่ไม่ได้มาพร้อมผมก็เลยอดแดกนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันนะคะ
โอเค พบกันใหม่นะครับหม่อมถนัดแดกนะครับในช่อง YouTube Channel นะครับแล้วเจอกันนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วผมจะพาคุณไปแดกอีกที่หนึ่งทั่วประเทศนะครับทั่วๆไปเลยโอเคสวัสดีครับ